สวัสดีครับ วันนี้มีสตีด 400 นะครับ ผมเข้ามาขาย 1 คันนะครับ เป็นรถที่ลูกค้าฝากขายนะครับ จัดทรงมาเรียบร้อยแล้ว เป็นแนว Bobber นะครับผม สปริงเกอร์หน้า ลองมาดูทีละจุดนะครับ อันนี้เด่นสุดก็จะเป็นชุดหน้านะครับกับสปริงเกอร์นะครับ เป็นงานบ้านเรานะครับ สปริงเกอร์เลียนแบบของฮาร์เลย์นะครับ ความเหมือนก็ประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ไฟหน้าดวงเล็กหน่อย ล้อหน้าใส่ขอบ 17 ไว้นะครับ ใส่ยางเบอร์ 120 90 17 ก็จะได้ความหนาของยางนะครับ ความอ้วนประมาณนี้ เป็นรถที่ทางผมคอย service ให้นะครับ ของแต่งมีบ้างนิดหน่อยนะครับ ถังน้ำมันทรง Sportster แต่ถังมีรอยสีบวมหน่อย น่าจะเป็นรั่วตรงตะเข็บที่เชื่อม ประมาณนี้นะครับ เจาะต้องเจาะแล้วก็รีดให้เรียบนะครับ หรือไม่ก็ทำสีใหม่ เชื่อมให้เสร็จแล้วก็ทำสีใหม่ ฝาถังก็เป็นฝาเกลียว ถังก็โอเคไม่ค่อยมีสนิมเท่าไหร่ กรองอากาศแต่งเป็นของ SAS นะครับ ฝาครอบ SAS ของ Harley นะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้ พักเท้าก็เป็นพักเท้าแต่ง อันนี้ขายตามสภาพนะครับ เครื่องดี แต่ว่าสภาพภายนอกต้องเก็บรายละเอียด บอร์ดสปริงครับ ฝาข้างแต่งอย่างนี้ ฝาข้างซ้ายขวา ท่อคู่นะครับเป็นท่อคู่ กลึงปลายท่อใหม่กลึงปลายท่อ ปลายท่อจะเป็นทองเหลืองนะครับ สามารถขัดให้แววได้ อันนี้เสียงลั่นหน่อยเพราะไม่ได้ใส่ไส้นะครับ เครื่องดีนะครับ น้ำมันไม่เยิ้มนะ ไฟเลี้ยวหลังก็อยู่ตรงนี้ บางคนก็ใช้ขายึด แบบนี้เลยนะครับคาดผ่านไปเลย ยางหลังกับยางหน้ายังสวยนะครับ ไม่มีรอยแตกนะครับ โซ่สเตอร์ดี คาบูเดิม ด้วยกุญแจที่เดิม อุปกรณ์ครบ ลองฟังเสียงดูนะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับ นะครับเครื่องค่อนข้างจะเงียบนะครับ ท่อลั่นนิดหน่อย ควันไม่ขาวนะครับ ลองมาดูไฟนะครับ ระบบไฟปกติครับ คันนี้มาทำไฟท้ายไม่ติดอย่างเดียวนะครับรอบนี้ ไฟท้ายติดเรียบร้อยแล้ว โอเคไม่มีอะไรน่าห่วงครับ มองประกับด้านซ้ายจะเป็น ไม่ใช่ของเดิมนะครับเป็นของแต่ง โอเค หม้อน้ำเดิมนะครับ แต่ฝาครอบไม่มี อุปกรณ์อย่างอื่นก็โอเคครับไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับ ยางก็โอเคอยู่นะไม่มีรอยแตกร้าวนะครับ โอเค คันนี้ขายอยู่ที่ 69,000 บาทนะครับ ย้ำนะครับ 69,000 บาท ไม่ใช่รถทางร้านเองนะครับรถที่ลูกค้าเอามาให้ service ประจำ ให้ลองลงขายดูนะครับ ใครสนใจก็นัดเข้ามาดูได้ครับ ปากซอยนนทบุรี 50 ถนนสนามบินน้ำนะครับ ไม่ต้องกลัวโดนโกงครับผมหน้าร้านชัดเจนครับอยู่มา10 ปีแล้ว ตั้งแต่ปี 53 นะครับ นี่ก็สภาพภายหน้าร้านนะครับ เราจะคลุมไว้เพราะว่าฝนกำลังจะตกนะครับ โอเค เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0865369632 ครับโทรมาได้เลย สวัสดีครับ